เรียกได้ว่าต่างทีมต่างขุด วันนี้เราจะพาไปส่องความสัมพันธ์เบลล่าราณีกับแก๊งนางเอกสี่มอ มีแค่คนเดียวที่ไม่ได้ฟอลโล่กันจากกรณีแก๊งนางเอกสี่มออย่างมากกี้ราศี มิ้นท์ชลิดา มิวนิษฐา ใหม่ดาวิกา ได้มาออกรายการเพื่อนใหม่ อี พี สาม ทางช่อง YouTube ของใหม่ดาวิกา และได้มีการพูดถึงคนในวงการที่เคยร่วมงานด้วย และไม่โอเคที่สุด และไม่ขอร่วมงานด้วยอีก อีกทั้งทางด้านมิ้นท์ชลิดา มิวนิษฐา และใหม่ดาวิกา ก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการแย่งซีนบนเวที โดยทางด้านมิ้นท์ชลิดาได้พูดขึ้นมาว่าโดนคนเดียวกัน ก่อนที่ทางด้านใหม่ดาวิกาจะเล่าเหตุการณ์เดินแบบ ซึ่งทำเอาหลายๆคนโยงนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะเคยร่วมงานเดินแบบกันทั้งสามคน ล่าสุดทางด้านใหม่ดาวิกาเปิดใจขอโทษหลังเกิดกระแสดราม่าพร้อมกับขอโทษเพื่อนแก๊งหมอที่ต้องมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์นี้ แต่กลับไม่ได้ขอโทษเบลล่าราณี ซึ่งงานนี้เลยทำเอาชาวเน็ตเดือด เพราะทำให้นางเอกสาวโดนโยง ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องความสัมพันธ์ของเบลล่าราณีและแก๊งนางเอกสี่มอ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ฟอลโล่กัน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเบลล่าราณีและมากกี้ราศี มิวนิษฐา มินชลิดา นั้นมีการ follow อินสตาแกรมกัน แต่ทางด้านเบลล่าราณีและใหม่ดาวิกานั้นไม่ได้มีการ follow กันทั้งคู่จ้า ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าทั้งคู่จะไม่ลงรอยกันแต่อย่างใด แต่อาจเป็นเพียงไม่ได้สนิทกันเท่านั้น